งวดที่แล้วเราบอกล่าง 37 และมันย้ายขึ้นไปบนแบบตรงๆ อีกชุดที่ให้บน 89 ก็มาเต็มแม่นยิ่งกว่าเครื่องจับสถิติ คลิปนี้เราจะวิเคราะห์ทุกหลักแบบลงลึกที่สุด หลักร้อย10หน่วย แยกตัวเด่นตัวรองพร้อมเหตุผล และท้ายคลิปผมจะจับชุด 2 ตัว 3 ตัว ที่ผ่านการคัดกรองซ้ำแล้วซ้ำอีก ถ้าคุณต้องการแนวทางที่ไม่ได้เดา แต่สร้างจากตรรกะรูปแบบตัวเลขจริง คลิปนี้อย่าออกกลางทางครับ เพราะตัวเด็ดอยู่ท้ายคลิปเท่านั้น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ทั้งแฟนประจำและแฟนใหม่ครับ คลิปนี้ผมมีแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 5 ธันวาคม 2568 เป็นเลขที่ได้จากการคำนวณตามสูตร บวกวิเคราะห์จากสถิติย้อนหลัง ต้องย้ำให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ แนวทางนี้ไม่ใช่เลขล็อก ไม่มีสูตรไหนแม่น 100% เพราะหวยคือการสุ่ม สิ่งที่ผมให้คือแนวทางเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจเท่านั้น ถ้าเลขถูกใจก็ลองตามดูครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลย ขอให้เล่นอย่างมีสติ ไม่ทุ่มจนกระทบชีวิต และสนับสนุนเฉพาะสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้น สรุปสั้นๆครับ คือเลขนี้เป็นแนวทางจากสูตร ไม่ใช่เลขฟันธง ใช้ประกอบกับเลขที่ชอบ เล่นพอดีไม่เดือดร้อน ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงเฮงปังปัง รวยรวยกันทุกคน ถ้าพร้อมแล้วไปดูแนวทางงวดนี้กันเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel นะครับ งวดที่แล้วก็ ให้ล่างไปบนให้บนไปล่างเนาะเรามาตามกันต่อนะครับ ลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 5 ธันวาคมนะครับ มาเริ่มที่ใบแรก110หน่วยก็คือเด่นบนทุกหลักนะครับ เลขเด่นเลขชน ดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับดูด้านล่าง ให้เลือก4ตัวนะครับซ้ายมือ8139นะครับเด่นบนทุกหลักงวดที่แล้วผ่านเนาะ เข้าเลข9นะครับตัวแรกเลยนะครับ สามารถนำไปจับคู่กับขวามือได้นะครับเลขที่เหลือ6 4 5 7 2 0นะครับนี่จับคู่กับ1389นี่ ดูตัวอย่างงวดที่แล้วนี่ซ้ายกับขวาทางขวามา2ตัวนี่เลข8กับเลข7ดูซ้ายมือเลขที่ออก798นะครับ พิจารณากันเองนะครับ มาต่อกับเด่น110นะครับเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับดูด้านล่าง ในงวดนี้ผมเลือกขวามือนะครับ4ตัว8209นะครับ หรือทุกคนจะนำ8209มาจับคู่กับซ้ายมือก็ได้นะครับ3541นะครับจับเป็นคู่โต๊ด110นะครับดูอดีตด้านบนซ้ายมือเข้าเลข7นะครับขวามือเข้าเลข9นะครับ นี่คือเลขที่ออก79 798นะครับเข้า2ตัวเลย110 7กับ9นะครับซ้ายกับขวา พิจารณากันเองนะครับต่อไปเด่นร้อยหน่วย มาต่อกับเด่นร้อยหน่วยเลขเด่นเลขชนดูขวามือนะครับในช่องผลลัพธ์นะครับให้ดูด้านล่าง ให้เลือกซ้ายมือนะครับสัก6ตัวนะครับ1 6 7 8 0 9นะครับ แต่ถ้าหากจะได้น้อยตัวกว่านี้ก็เลือก4ตัวนะครับ4ตัวแรก1 6 7 8นะครับแต่ผมใช้6ตัวนะครับ ต่อไปหลักร้อยนะครับ มาต่อกับหลักร้อยนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรเก่าไม่แน่ใจนะครับว่าจะหลุดหรือจะเดินต่อนะครับ เลขเด่นเลขชนนะครับดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ให้เลือก7ตัวนะครับซ้ายมือ1 2 5 3 6 7 8นะครับ แต่ถ้าหากจะเน้นก็ให้เน้น3ตัวแรกนะครับ1 2 5นะครับดูอดีตเป็นตัวอย่างนะครับอดีต เลขสีแดงอยู่ด้านบนนะครับเลข7นะครับ ดูซ้ายมือเลขที่ออกอีกทีหนึ่งนะครับ798นะครับอันนี้เลข1ก็105นะครับ ฉะนั้น ถ้าหากจะเน้นนะครับตามที่บอกนะครับ125นะครับ รอง3678นะครับ ทีนี้รวมทั้งหมดนะครับเป็น7ตัวนะครับพิจารณากันเองนะครับต่อไปหลัก10มาต่อกับหลัก10นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรเก่าหลุด เลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับให้เลือก7ตัวซ้ายมือนะครับ1 9 2 4 3 8 0นะครับ ดูเลขอดีตนะครับสีชมพูนะครับอยู่ซ้ายมือเลข9นะครับออก98นะครับพิจารณากันเองนะครับต่อไปหลักหน่วย มาต่อกับหลักหน่วยนะครับเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ให้เลือก6ตัวซ้ายมือนะครับ0 9 8 7 4 5นะครับดูอดีตเลขสีน้ำเงินด้านบนเป็นตัวอย่างนะครับเลข8นะครับล่าสุด ออก798นะครับเข้าเนาะเลข8พิจารณากันเองนะครับ6ตัวนี้นะครับ4 5 7 8 9 0นะครับหลักหน่วยบน ต่อไป10หน่วย มาต่อกับ10หน่วยบนสูตรเดียวนะครับเด่น7ตัวปี67นะครับเลขเด่นดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับ2 4 6 7 9 0 1นะครับ งวดที่แล้วเข้าเลข8เนาะนี่เลข8เข้าหลักหน่วยนะครับดูซ้ายมือนะครับเลขที่ออก798นะครับ ต่อไป10หน่วยใบที่2นะครับ30,000กว่าสูตรนะครับ มาต่อกับ10หน่วยใบที่2นะครับเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีตนะครับ โอ้กองกันเลย6ตัวเพราะว่าเปอร์เซ็นต์เท่ากันนะครับขวามือนะครับ0 1 2 3 8 9นะครับ นำไปชนกับ1สูตรก่อนหน้านี้นะครับ งวดที่แล้วตัวชนก็มาเลข8นะครับอันนี้เลข9อยู่ตรงกลางนะครับ มันออก98นะครับดูซ้ายมือ798นะครับ พิจารณากันเองนะครับ ต่อไปแต้มรวมนะครับแต้มรวม3ตัว มาต่อกับแต้มรวม3ตัวบนนะครับแต้มเด่นแต้มชนดูขวามือนะครับในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับอันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับแต้มรวมไม่แน่นอนนะครับทางที่ดีให้ใช้เลขเด่นจับคู่กันเอาเด้อ นี่นะครับแต้มเด่น2 0 5 8 4 9 1นะครับ ในการเลือกของผมก็ดูอดีตนะครับด้านบนเลขสีแดงเห็นไหมครับเลข4อยู่ขวามือนะครับนี่เลข6อยู่ขวามือเลข4ก็ดูซ้ายมือเลขที่ออก งวดล่าสุดเนาะ798นะครับ7บวก9นะครับได้16 6บวก8ได้14แต้มรวมก็คือ4นะครับ อย่างงวดที่ออก105แต้มรวมก็คือ6นะครับ พิจารณากันเองนะครับ7ตัวขวามือแต้มรวม3ตัวนะครับต่อไป110นะครับแต้มรวม110มาต่อกับแต้มรวม110นะครับแต้มเด่นแต้มชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับ ให้ดูด้านล่างเด้อเลขแต้มรวมนะครับ ขวามือนะครับเลือก7ตัว0 8 3 2 7 5 6นะครับ ดูอดีตเป็นตัวอย่างนะครับเลขสีแดงอยู่ขวามือเลข6นะครับ ดูซ้ายมือเลขที่ออก79 798นะครับ110 7กับ9นะครับบวกกันก็ได้16แต้มรวมก็คือ6นะครับแต้มรวม110ต่อไปแต้มรวม100หน่วย มาต่อกับแต้มรวม100หน่วยนะครับแต้มเด่นแต้มชนดูขวามือนะครับในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับให้เลือก7ตัวซ้ายมือนะครับ4 2 3 6 5 0 1นะครับดูอดีตเลขสีแดงนะครับเป็นตัวอย่าง เลข5อยู่ตัวแรกเลยนะครับ ดูซ้ายมือเลขที่ออก7 9 8นะครับ แต้มรวม100หน่วยก็คือ7กับ8นะครับบวกกันก็ได้15อันนี้คือแต้มรวม100หน่วยต่อไปแต้มรวม10หน่วย มาต่อกับแต้มรวม10หน่วยนะครับ แต้มเด่นแต้มชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ให้เลือกสัก6ตัวนะครับขวามือ6 8 4 2 0 9นะครับ ดูดีดด้านบนนะครับ เลขสีแดงนะครับล่าสุดเลข7นะครับดูซ้ายมือเลขที่ออก98นะครับบวกกันก็ได้17เนาะแต้มรวมก็คือ7นะครับ อันนี้แต้มรวม5นะครับออก05เนาะบวกกันก็ได้5ในงวดนี้น่าจะแต้มรวม9เนาะ เพราะว่าดูจากอดีตมันอยู่ขวามือนะครับนี่เลข7นะครับ น่าจะเลข9ถ้าไม่เลข9ก็เลข0นี่ ลองพิจารณากันดู6ตัวนี้นะครับแต้มรวม2ตัวบนนะครับ ต่อไปสรุป3ตัวตรงนะครับ มาต่อกับสรุป3ตัวตรงแต่ไม่ยอมตรงนะครับคนหมุนไม่แม่นนะครับ ลาวพัฒนางวดนี้วันที่5ธันวาคม68นะครับ เลขชุดสีแดงนะครับอยู่ด้านล่าง ก็ไม่มากไม่น้อยนะครับรวมทั้งหมด15ชุดนะครับ ได้แก่1 9 0 1 9 5 1 9 9 2 1 8 2 1 9 2 3 9 2 4 8 3 0 8 3 0 9 3 9 0 3 9 7 3 9 9 5 0 9 5 2 8 8 4 8นะครับก็ลองพิจารณากันดูเด้อ หลักร้อยส่วนตัวแล้วผมชอบเลข1เลข2เลข5นะครับ แต้มรวมมันได้ผมเดาว่า9เนาะ ก็น่าจะ509นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับตัดสินใจกันเองนะครับให้เป็นแนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะครับผิดถูกว่าไปตามสูตร ต่อไปสรุป2ตัวบนนะครับ มาต่อกับสรุป2ตัวบนนะครับลาวพัฒนา5ธันวา68นะครับ2ตัวบนเลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะอยู่ รวมทั้งหมด22ชุดนะครับก็ลองฟังกันดูก่อนเนาะ ได้แก่00 04 08 09 15 17 18 19 20 24 27 28 37 39 40 48 80 84 90 95 97 99ผมชอบแต้มรวม9ก็น่าจะ09 90หรือเปล่า ก็ลองพิจารณากันดูเนาะ18ก็ได้9นะครับนี่ บวกกันแต้มรวม9ผมชอบแต้มรวม9ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ต่อไป10ล่างหรือหลักพัน มาต่อกับ10ล่างหรือหลักพันนะครับอันเดียวกัน เลขเด่นเลขชนดูขวามืออันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับสูตรเก่าหลุดนะครับ เลขเด่นเลขชนดูด้านล่างนะครับ ให้เลือก7ตัวซ้ายมือนะครับ8 7 9 1 2 6 3นะครับ แต่ถ้าหากจะเน้นก็ให้เน้น3ตัวแรกนะครับ7 8 9ก็ลองพิจารณากันดูนะครับก็ดูจากอดีตด้านบนนะครับเลขสีเหลืองอยู่ตัวแรกเลยมันออก3 7 9 8นะครับ สีเหลืองแทนหลักพันนะครับสีของเลขในอดีตนะครับ พิจารณากันเองนะครับ ต่อไปเด่นล่าง มาต่อกับพันร้อยพันร้อยก็คือเด่นล่างนะครับเลขเด่นเลขชนให้ดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ด้านบนคืออดีตนะครับ ให้เลือกสัก5ตัวขวามือ6 8 3 4 5นะครับ แต่ถ้าหากจะเน้นก็เน้นได้แค่4ตัวเท่านั้นนะครับนอกนั้น ไม่แน่ใจว่าจะเข้าตัวไหนนะครับ8 3 5 4นะครับนี่ให้เน้น4ตัวนี้นะครับ8 3 5 4ส่วนเลข6ก็นำมาเป็นเลขรองนะครับ พิจารณากันเองนะครับ ต่อไปแต้มรวม2ตัวล่างนะครับ มาต่อกับแต้มรวมพันร้อยหรือแต้มรวมล่างนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ แต้มเด่นแต้มชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับให้ดูด้านล่างนะครับให้เลือก7ตัวขวามือ3 6 2 1 5 4 0นะครับดูอดีตเลขสีแดงนะครับเป็นตัวอย่างด้านบนนะครับ งวดล่าสุดอยู่ขวามือแล้วครับเลข0นะครับสีแดง ดูซ้ายมือเลขที่ออก37นะครับบวกกันก็ได้10นะครับ ตกเลข0นะครับอันนี้คือแต้มรวม2ตัวล่าง ต่อไปสรุป2ตัวล่างนะครับ มาต่อกับสรุป2ตัวล่างนะครับลาวพัฒนาวันที่5ธันวาคม68นะครับ2ตัวล่าง เลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะอยู่ นะครับรวมทั้งหมด21ชุด ได้แก่13 15 23 28 31 32 33 37 38 6 5 6 6 6 7 6 8 7 3 7 6 8 2 8 3 8 6 9 3 9 5 9 6นะครับ ผมชอบ15ผมชอบ15 95 85ไม่มีเนาะ 15 กับ 95 ผมชอบอยู่ 2 อัน 2 คู่ ส่วนเพื่อนๆก็ ลองพิจารณากันดูเนาะผิดถูกว่าไปตามสูตรนะครับให้เป็นแนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะครับ ถูกหรือผิดอยู่ที่ตัวคุณตัดสินใจนะครับ ผมเองก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับ ก็ได้แต่หวังว่าขอให้ทุกคนโชคดีนะครับมั่งมีเงินทองขอให้ทุกคนถูกรางวัลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆหรือ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิประบบก็จะแจ้งเตือนคุณก็กดเข้าไปดูนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ